แพ็กเกจหลักรายเดือน สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทของ GOMO ตอนนี้ติดฝับแล้วก็จริงนะครับ แต่แพ็กเกจเสริมทั้ง สี่ ตัวยังเป็นเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่จำกัดปริมาณการใช้อยู่เหมือนเดิมครับ แถมเดือนนี้ยังมีแพ็กเกจสำหรับสายโทรมาเพิ่มอีก สอง ตัว โทรยาวได้เลย โทรได้ไม่อั้นด้วยนะครับ ส่วนรายละเอียดจะมีอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่องมิสเตอร์ฟานะครับ จากที่เราเพิ่งอัปเดตข้อมูลของ GOMO ไปสักเมื่อปลายเดือนที่แล้วเนี่ย มาเดือนนี้ GOMO มีปรับเปลี่ยนแพ็กเกจมาใหม่อีกหลายตัวเลย ก็เลยต้องมาอัปเดตกันอีกรอบหนึ่งก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ เอาจริงๆก็มีอัปเดตกันมาหลักๆแค่ สอง เรื่องเองนะครับ หนึ่ง แพ็กเกจหลักรายเดือนจะจำกัดการใช้งานของความเร็ว สิบห้า เอ็ม บี พี เอส แล้ว สอง จะมีแพ็กเกจเสริมรายเดือนมาเพิ่มมาอีก สอง ตัวครับ มันจะมีปรับเพิ่มมาแค่นี้เองครับ ส่วนแพ็กเกจเสริมตัว หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท กับตัว สามสิบเก้า บาท มันยังเป็นเน็ต สิบ เอ็ม บี พี เอส แบบไม่อั้นไม่ลดสปีดอยู่ตามเดิมครับ ใครที่อยากใช้เน็ตแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดยังสามารถใช้วิธีสมัครแพ็กเกจหลักรายปี แล้วไปสมัครแพ็กเกจเสริมเพิ่มได้ตามเดิมครับ สำหรับแพ็กเกจหลักรายปีมันก็ยังอยู่ครบทั้ง สาม ตัวตามเดิมนะครับ ทั้งไซส์ S ไซส์ M แล้วก็ไซส์ L เลย ไซส์ S ก็ยังให้เน็ต Max Speed สิบ กิก โทรฟรี สิบ นาทีต่อปีอยู่เหมือนเดิม ราคาก็ยังอยู่ที่ เก้าสิบเก้า บาทต่อปีอยู่เหมือนเดิมนะครับ ไซส์ M ก็ยังอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ยังให้เน็ต Max Speed มาปีละ ยี่สิบห้า กิก กับค่าโทร ห้าสิบ นาทีตามเดิมครับ ส่วนไซส์ L ก็ยังอยู่ที่ปีละ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเหมือนเดิมครับ ยังได้เน็ต Max Speed มาปีละ หนึ่งร้อย กิก กับค่าโทร สองร้อย นาทีตามเดิมครับ อย่างที่เคยแจ้งเอาไว้ในคลิปที่แล้วนะครับ เน็ตกับโทรของแพ็กเกจรายปีที่ให้มาเนี่ยคือต่อปีนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะ มันอาจจะดูเหมือนน้อยแต่ประเด็นสำคัญจริงๆของแพ็กเกจหลักรายปีคือจำนวนวันการใช้งานครับ เราจะเอาวันการใช้งานมาสมัครแพ็กเกจเสริมไม่อั้นเพิ่มเข้าไปที่หลังครับ สำหรับแพ็กเกจเสริมที่เป็นเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดของ GOMO เนี่ยก็ยังมีอยู่ สี่ ตัวตามเดิมนะครับ สอง ตัวแรกยังเป็นแพ็กเน็ต สิบ เอ็ม บี พี เอส แบบไม่อั้นไม่ลดสปีดอยู่เหมือนเดิมนะครับ จะมี สอง ราคาก็คือ หนึ่ง อาทิตย์ สามสิบเก้า บาท กับ หนึ่ง เดือน หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทครับ ตัวนี้คือตัวที่เราแนะนำให้เอาไปใช้ร่วมกับแพ็กเกจหลักไซส์ S นะครับ คือแพ็กเกจหลักไซส์ S อ่ะมันจะอยู่ที่ปีละ เก้าสิบเก้า บาทใช่ไหมพอหาร สิบสอง มา มันจะอยู่ที่เดือนละ แปดจุดสองห้า บาท แพ็กเกจเสริมมาอยู่ที่เดือนละ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า พอเอามารวมกันมันก็ตกอยู่ที่เดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดสองห้า บาท ได้เน็ต สิบ เอ็ม บี พี เอส แบบไม่อั้นไม่ลดสปีดมาใช้เดือนละไม่ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ บาท อันนี้ก็คุ้มที่สุดแล้วนะครับ หรือกับใครที่มีการใช้งานที่เฉพาะเจาะจงหน่อย แพ็กเกจเสริมเกมกับแพ็กเกจเสริมโซเชียลก็ยังอยู่นะครับ สำหรับสายเกมอ่ะ ถ้าคุณเน้นการใช้งานเฉพาะ สิบ เกมนี้นะครับ อาร์ โอ วี Free Fire พับ จี Call of Duty แอล โอ แอล Genshin Impact Speed Drifter Pokemon Unite Ragnarok M แล้วก็ FIFA ถ้าคุณใช้งานแค่ สิบ เกมนี้แทบไม่ได้ใช้งานแอปอื่นเลย แนะนำแพ็กเกจเสริมเกมครับ มันจะเป็นเน็ต max speed แบบไม่อั้นเลยอ่ะ เหมาะกับการใช้งานของสายเกมสุดแล้วนะครับ ราคาก็ถูกที่สุดด้วย จะอยู่ที่เดือนละ เก้าสิบเก้า บาท ถ้าเอาไปสมัครร่วมกับแพ็กเกจหลักไซส์ S อ่ะ มันอยู่ที่เดือนละ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า บาทครับ หรือถ้าเป็นสายโซเชียล มันก็ยังมีแพ็กเกจ Exim Social อยู่นะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่เดือนละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท สามารถใช้งานได้เฉพาะ Facebook Instagram ไลน์ แล้วก็ Twitter นะครับ ทั้งหมดนี้ยังเป็นเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดอยู่เหมือนเดิมนะครับ อันนี้แค่อธิบายให้ฟังไว้คร่าวๆเนาะ เพราะว่าเราเพิ่งจะมีอธิบายรายละเอียดทั้งหมดไว้ในคลิปที่แล้วนะครับ ใครที่ต้องการดูรายละเอียดเต็มๆเนี่ยก็กดเข้าไปดูในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมมีอธิบายไว้ให้โดยละเอียดเลยครับ ข้อมูลก็ยังเหมือนเดิมทุกตัวนะครับ ยกเว้นแค่แพ็กเกจหลักรายเดือนตัวเดียวที่จะมีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลครับ สำหรับข้อมูลที่มีการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดของ GOMO ในเดือนนี้ก็จะมีอยู่สองเรื่องนะครับ เรื่องแรกแพ็กเกจหลักรายเดือน สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท จากเดิมที่เคยแจ้งไว้ว่ามันจะได้เป็นเน็ต Max Speed มา ยี่สิบ กิก บวกกับเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดใช่ไหม ตอนนี้ไม่ใช้แล้วนะครับ คือมันยังเป็นแพ็กเกจหลักอยู่ตามเดิมครับ มีวันใช้งานมาให้เลย ไม่ต้องไปใช้งานร่วมกับแพ็กเกจอื่นเลย ราคาก็ยังอยู่ที่เดือนละ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทตามเดิม แถมตัวเน็ต Max Speed ที่ให้มาเนี่ยเขามีปรับเพิ่มมาให้อีก สิบ กิก เป็น สามสิบ กิกต่อเดือนด้วย ค่าโทรก็ยังได้เดือนละ สองร้อย นาทีตามเดิม เอส เอ็ม เอส ก็ยังได้ ร้อย ข้อความตามเดิมครับ แต่ที่ไม่เหมือนเดิมคือตัวเน็ตความเร็ว สิบ เอ็ม บี พี เอส ที่เคยใช้ได้ไม่จำกัด ตอนนี้จำกัดการใช้งานไว้ที่เดือนละ ห้าสิบ กิกแล้วนะครับ คือพอคุณใช้งานครบ ห้าสิบ กิกเนี่ย เขาจะปรับความเร็วลงมาเหลือ สามร้อยแปดสิบสี่ เค บี พี เอส ครับ ไม่ได้ใช้งานได้ไม่อั้นไม่จำกัดปริมาณเหมือนเดิมแล้วนะครับ เรื่องที่สอง เดือนนี้ GOMO จะมีแพ็กเกจเสริมเพิ่มมาใหม่ สอง ตัวครับ เป็นแพ็คที่เน้นการโทรเป็นหลักเหมาะกับสายโทรมากครับ ตัวแรกจะอยู่ที่เดือนละ สองร้อย บาท จะให้เน็ตความเร็ว สิบห้า เอ็ม บี พี เอส มาเดือนละ ห้าสิบ กิกครับ พอใช้งานครบ ห้าสิบ กิก ก็จะปรับความเร็วลงมาเหลือ สามร้อยแปดสิบสี่ เค บี พี เอส ครับ แล้วก็จะได้โทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายมาเพิ่มด้วยครับ ตัวที่สองจะอยู่ที่เดือนละ สามร้อย บาท จะให้เน็ต Max Speed มาก่อนเลยเดือนละ ยี่สิบ กิก พอคุณใช้งานเน็ต Max Speed ครบ ยี่สิบ กิก มันจะปรับความเร็วลงมาเหลือ สิบห้า เอ็ม บี พี เอส ให้อีก เจ็ดสิบ กิกครับ พอคุณใช้งานครบ เจ็ดสิบ กิกอีกทีนึงเนี่ย มันจะปรับความเร็วอีกครั้งนึงลงมาเหลือ สามร้อยแปดสิบสี่ เค บี พี เอส ครับ ตัวนี้ก็จะได้โทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายอยู่เหมือนเดิมครับ ย้ำนะครับ สอง ตัวนี้ไม่จำกัดการโทรก็จริง แต่จำกัดการใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับ ไม่ได้ใช้งานเน็ตแบบไม่อั้นนะครับ เอาจริงๆ สอง ตัวนี้ถ้าจะมองให้เข้าใจได้ง่าย มันก็คือโปรราคาพิเศษของการเปิดเบอร์ใหม่ค่ายอื่นนั่นแหละครับ ราคาเดียวกันได้เน็ตเท่ากันได้โทรฟรีไม่อั้นเหมือนกัน แต่จะต่างกันตรงที่ หนึ่ง สอง ตัวนี้เป็นแพ็กเกจเสริมครับ อย่างที่เคยบอกไปสิ่งสำคัญของ GOMO คือแพ็กเกจหลักครับ ถ้าคุณไม่มีแพ็กเกจหลักก็ไม่สามารถสมัครแพ็กเกจเสริมได้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะสมัครแพ็กเกจนี้คุณต้องไปสมัครแพ็กเกจหลักก่อน ต่อให้เป็นตัวที่ถูกที่สุดอย่างไซส์ S ก็จะแพงกว่าการเปิดเบอร์ใหม่ของค่ายอื่นไปหน่อยหนึ่ง แพงกว่ากันสัก แปดบาท สิบบาทได้ครับ ไม่เยอะมาก แต่ข้อดีคือมันก็จะได้เน็ต Max Speed มาจากแพ็กเกจหลักด้วยเหมือนกันนะครับ เรื่องที่สอง ทั้งสองตัวนี้คุณจะสมัครใช้งานตอนไหนก็ได้ ไม่ได้จำกัดว่าต้องเป็นการเปิดเบอร์ใหม่เท่านั้นนะครับ อย่างของค่ายอื่นน่ะ ถ้าคุณจะสมัครแพ็กเกจเน็ตประมาณนี้มันต้องเป็นการเปิดเบอร์ใหม่มาไม่เกินเจ็ดวันถูกไหม แต่สองตัวนี้คุณจะใช้งาน GOMO มา สอง ปี สาม ปี จะเป็นเบอร์เก่าอะไรยังไงก็ยังสามารถสมัครได้ตลอดครับ แถมเดือนไหนไม่อยากใช้ก็ไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ต่อเนื่องด้วย เดือนไหนอยากใช้ก็ซื้อ เดือนไหนไม่อยากใช้ก็ไม่ต้องซื้อครับ แค่นั้นเองครับ สาม ค่าโทรของสองตัวนี้จะเป็นแบบไม่อั้นครับ แล้วก็ไม่ได้จำกัดนาทีในการโทรต่อครั้งไว้ด้วย โทรยาวได้เลยครับ อย่างของค่ายอื่นอ่ะตัวโทรฟรีเขาจะจำกัดเวลาในการโทรไว้ที่ไม่เกินครั้งละสิบห้านาทีถูกไหม แต่ตัวนี้โทรได้ไม่อั้นด้วย ไม่จำกัดเวลาในการโทรด้วยนะครับ ใครที่ถามหาโปรสำหรับโทรฟรีไม่อั้นที่คุยได้ยาวๆ แนะนำตัวนี้เลยครับ ในกระบวนโปรโทรฟรีทั้งหมดเนี่ยตัวนี้คุ้มสุดแล้วนะครับ โอเคสำหรับข้อมูลทั้งหมดที่มีการเปลี่ยนแปลงไปของ GOMO ในเดือนนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ จะเลือกใช้โปรไหนอะไรยังไงก็ดูที่เงื่อนไขรายละเอียดกันให้ดีแล้วกันนะครับ จะเน้นไปที่เน็ตไม่อั้นเนี่ยก็ให้เลือกเป็นตัวแพ็กเกจเสริมหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับ แต่ถ้าเน้นโทรแพ็กเกจเสริมตัวใหม่ทั้งตัว สองร้อย บาท แล้วก็ตัว สามร้อย บาทเนี่ยก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับ ลองเลือกปรับใช้ดูตามพฤติกรรมการใช้งานของแต่ละคนดูแล้วกันนะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆ แพ็กเกจเสริมตัวอื่นๆเนี่ยคุณสามารถกดเข้าไปดูในลิงก์นี้ได้นะครับ ผมมีสรุปเรื่องของ GOMO ไว้ให้โดยละเอียดเลยครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปตรงนี้ก่อนละกันนะครับ ใครที่ดูแล้วคิดว่าพอมีประโยชน์บ้างก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยแล้วกันนะครับ จะขอบคุณมากๆเลย สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปตรงนี้ก่อนละกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า ลาตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ